จุดจุนจุนจุนโอเคมา วันนี้ ไม่มีคลิปลง <laughs> ว่าจะมาไต่ PVP สักหน่อยนะครับ ไต่คู่หูนี่ไง นี่ คู่หูไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่ใช้ไปก่อน เออ ตัวตัวปั้นแม็กที่สี่ก็เป็นตัวนี้แหละอืม Goblin มา ตั้งรับ จะตีไปแพ้หนึ่ง แพ้หนึ่งทีมเนาะ อือฮึอีกทีมชนะเพราะอะไร ตัวตัวป้องกันคดี โอ้โห โอ้โหไม่แปลกที่จะชนะไอ้ มาตีสักห้าหกตาแล้วกันนะเชิญ ตะวินไม่ตีตะวินไม่ตี ตามล่าหาอะไรดีอ่ะ อืม ตัวบินเนี่ยนะ ทีมนี้ ทีนี้ผมสู้ได้นะให้ดูเลยละกัน มา โน ตาปิดาว มา คู่หูสุดเกรียนที่สุดของในทีมผมละ อืม คือก็ไม่ค่อยได้ไต่พีพีหรอกครับก็ขี้เกียจก็เล่นวันตาแค่นั้นแหละเออพีพีอ่ะ ขี้เกียจจะตายจะไปเล่นไว้ เออสู้ได้สบายเลย ลองสังเกต Eren กับ Goblin ดูว่าจะข้ามพร้อมกันไหมถ้าข้ามพร้อมกันอังเกียจ อืม พาเพื่อนข้ามเลย แต่ได้ได้ดุริยางค์มาที่ทีมแก่งขึ้นเยอะเออแทนมิคสารทีมเก่งขึ้นเยอะเลย อืม มิคสานี่ไม่รู้จะไปลงไหนเหมือนกันก็ทิ้งไว้นั่นแหละ ตัวมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นไงเออ No no เจอเจอ เห็นไหม สู้ได้ อืมทีมภาคพื้นเขาไม่ได้เก่งขนาดนั้นไง อืม ถ้าคุณผมถือว่าโอเคนะห้าตัวทีมแรกผม ได้เกียร์ครบหน่อยก็สบาย อืมที่ผมเงียบคือลุ้นดูว่าจะแพ้หรือไม่แพ้ แพ้ก่อนแล้วกัน นี่แค่นี้ เทคนิคไม่ต้องเยอะก็ได้ อืม ก็แค่เราคัดทีมตีเราก็ชนะเว้ยเออ ไม่จำเป็นต้องแบบอืมอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะเก็บสติ๊กใหม่เก็บแบบเอาชนะชัวร์อะไรเงี้ยเออทีมนี้สู้ไม่ได้ ไม่ได้แหละโอ้ก็ไม่กล้ามาดูกันทีมนี้อ๋อ น่าจะได้นะมา โอ้ย ไต่แล้วห้าทุ่มมาโคตรง่วงเลยอ่ะ อืม ง่วงจริง แต่ไม่มีคลิปลงไงก็ต้องมาอัดไว้ <laughs> เออผมคิดปกอยู่งั้นว่าจะทำปกให้ดี อืม ก็พาไปแปะ พี พี อ่ะตอนสุ่มหาอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย คิดปกไม่ออกเลยนะเนี่ยทำคลิปมาก็จริงแล้ว คือผมไม่ได้บอกสถิติอะไรนะก็แค่แบบ ตี พี อ่ะเออ ตี พี ให้โชว์อะไรเงี้ยเอออยากดูก็ดูไม่ต้อง มันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจไงประเด็นอะเออ ผมก็เลยแบบ ไม่ที่แบบไปหนึ่งอาทิตย์จะไปนั่งคิดอย่างนี้ เฮ้ยเสียงอะไรวะ มาโอ้โห อืมอืมอืม อืม โอ้หมาเห่าอีกละคลิปไหนก็มีแต่หมาเห่าโอ้ย เออคลิปไหนก็มีแต่หมาเห่าจริงเว้ย แย่ใช่ไหมเนี่ย อ่าเดือนหน้านี้ทำไงใช่ไหมผมว่า จะสักเอาลองตัวสักสามสิบตัว ห้าสิบตัวเปิดหาหอ หอใส่มืดอะไรเงี้ยเออแค่นั้นแหละไม่ได้เอารูบี้เปิดหรอก มันจะแค่เปิดเกียร์อยากได้เกียร์มาก อืม อยากได้เกียร์มาก แบบอยากได้อะ เกียร์แบบ ได้มานี่โหจัดจัดอะ อืมเจสสิก้า <laughs> ผมเอาไอติมให้เจสสิก้าไปยังไม่เปลี่ยนออกอยู่ในคลิปวันนั้นอะเออใช้ดีไง มันใช้ดีผมก็ใส่กับมันนั่นแหละเออตัวแบกผมเนาะทำไงได้ เดือนนี้ก็น่าจะไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าบวกสิบเพราะผมเก็บไอ้นั้นพลาด เหรียญตากิวเออก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องวางแผนกันใหม่ เอ๊ะ อืม ตอนนี้กบผมหาไม่ได้เลยเว้ยเออไม่เจอกระดานที่ดีเลย กบดำอ่ะอืม ต่อไป เกม มา ก็ยาวไป ไอ้โนไอเทมมาสองทีมเลยนะ นี่ไงบอกว่า no item ปุ๊บมัน no item ใส่เลยเว้ย ดูดิดู Goblin ดีเกียร์ไม่ดีนะเนี่ย แล้วทีมเขาไม่มี damage ธาตุไม้มายิงวะเออจะใช่ เอออาจจะใช่เป็นไปได้เป็นไปได้ แต่ยืนถึกมากเลยนะผมเราหาเคดีใส่มันเหมือนกันอยู่เออ เราปั้นแม็กอืม ปั้นแม็กเราจะเก่งขึ้นเยอะอยู่อืม ผมอาจจะเริ่มดองเพชรตอนเดือนสิบเนาะดองเพชรหา คริสต์มาสอะไรเงี้ย อืม คริสต์มาสสักสองพันได้ปะวะ สมมติจบเพชรชุดสองไอ้สมมติจบเพชรหนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะได้เกือบหกร้อยได้ถึงอยู่ สามเดือนอะไรเงี้ยเออ เอาตั๋วไปเปิดเออตั๋วไปเปิดใครเอาตั๋วไปเปิด Ranger เอาเพชรเอาลูปี้มาเปิดเกียร์อะไรเออ คืออยู่นะ เออตานี้พอแล้วกันผมง่วงแล้วว่ะอะไรเงี้ย เออผมตานี้พอแล้วกันนะ โอเค อืม โอเคครับก็พอแค่นี้แล้วกันง่วงละบ๊ายบายบ๊ายบายครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ